สวัสดีครับผมหมีโมโม่ทอร์นาโดสติ๊กนะครับวันนี้เราจะมา unbox แกะกล่อง เครื่องบด รุ่นใหม่ของค่าย Eureka นะครับ
นี่
นั่นก็คือตัว Zero 55S นะครับตัวนี้เป็นโฉมใหม่นะครับ
ฮะ ฮะว้าว
เดี๋ยวเรามา unbox แกะกล่องกัน
ฮะ
อันนี้ให้ดูนะคร่าวๆเนี่ยสีดำอันนี้สีขาวทำแกะกล่องแล้วก็เดี๋ยวจะสอนในเรื่องของวิธีการประกอบนะครับว่าต้องประกอบอะไรบ้างนะครับไม่ยากเลยนะครับ
ฮะ อ่า
แล้วก็จะมาบอกในเรื่องของสเปคตัวเครื่องไปด้วยในคลิปนี้ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
โอเคก่อนมาก็จะเจอเนี่ย คู่มือ
ฮะ
นะครับสองภาษานะ
ครับ
สองภาษาก็เอาไปอ่านได้นะครับจริงๆเนี่ยทำตามผมก็เข้าใจครบหมดละโดซิ่งครับเดี๋ยววางแยกให้ก่อน
ฮะ
โอเคตรงนี้ก็จะเป็นตัว
ก็ลองขับรถนะอืม
ใส่ dosing cup ตัวรอง ดู ปึ๊บ แกะออกมา อย่างตก แล้วก็มีโถ มีหกเหลี่ยมมาให้
อ่า
โอเค ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นตัวเครื่อง ปึ๊บยกขึ้นมาได้เลย แล้วก็จะมีน็อตมาให้คู่หนึ่งนะเดี๋ยวจะสอนประกอบ
อ่า ครับ
โอเคขออนุญาตหยิบกล่องออกก่อนปึ๊บตั้งเลย
โอ้โห
ใหม่เลยแบบใหม่ๆเลยอ่ะ โอ้โห
ว้าวเดี๋ยวแพนให้ดูหน่อยนะครับ
สีขาวเฟี้ยวอ่ะ เนี่ย โฟม โอ้โหเฟี้ยวๆเลยนะครับ
เดี๋ยวนะให้ดูคร่าวๆสีดำไปด้วยนะครับ
โอเค มาเดี๋ยวมาดูสีขาวต่อ
มา
อุปกรณ์ที่ได้มานะครับเราจะแกะกล่องทั้งหมดเลยนะให้เห็น ยาง ปั๊มยางตบ โดสซิงครับขออนุญาตแกะเลย
อ่า
ปึ๊บโอ้โหตันยูริก้าสวยมาก ยาง เบลกา ปึ๊บ โถ ยานะแต่ใช้เวลาหน่อยนิดนึง สำหรับการแกะโถ ผมจะเอาอุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในกล่องออกมาวางโชว์ ปึ๊บ นี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวล็อกนะครับนี่
อ่าโอเคครับ
แบบนี้ นะครับแล้วก็จะมีหกเหลี่ยมเนาะหกเหลี่ยมจริงๆแล้วเอาไว้ขันจริงๆยังไม่ได้ใช้ตอนนี้หรอก
ฮะ
นะครับ โอเคหน้าตาที่ได้มาทั้งหมดก็จะประมาณนี้
โอเคครับ
นะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องมีนั่นก็คือเรื่องของ นี่นะครับไขควงมาฟรีแจกทั่วไปเลยนะครับ มาทีนี้มาดูตรงนี้นะครับ ถ้าเราเสียบปลั๊กตรงนี้ก็คือกดปุ่มเปิดใช้งานเครื่องได้เลยนะ
อ่ะ
แต่รุ่นนี้เป็นโฉมใหม่นะครับ ใช้งานง่ายกว่าเดิมนะครับ โดยการใส่ตรงนี้เข้าไป
อ่า
แล้วเรากดเปิดสวิตช์จากตรงนี้นะครับ
ครับ
แบบนี้เลย เนาะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการประกอบนะ1ขันน็อตตรงนี้ออกก่อน มันจะมีน็อตจุดเดียวนะ ตรงนี้
อืม
ให้ขันออกได้เลยนะครับ
ครับ
มันจะเป็นน็อตสั้นนะ ตัวเดิมมันนะ แบบนี้น็อตสั้น
อ่ะ
วางแยกไว้ แล้วเขาก็จะแถมในเรื่องของน็อตมาให้อีก2ตัว นะครับ เป็นตัวเล็ก กับตัวยาว นะครับตัวนี้ไม่ได้ใช้แล้วนะเก็บได้เลย
อืม ครับ
เอาตัวยาวเนี่ยครับ มาใส่แทน แต่การที่เราจะใส่แทนนะเราก็ต้องเอาตรงนี้
เข้าไปก่อนนะ
ใส่เข้าไปแบบนี้ นะครับ ล็อกอย่างนี้เลยนะ หมุนให้แน่นให้ตึงเลยนะครับ เรียบร้อย แล้วก็ล็อกตัวข้างล่างอีกตัวหนึ่งนะครับ แค่นี้เอง
ฮะ
นะ ทำตามได้นะครับ ไม่ยาก กดเข้าไปเลยนะ แล้วก็ค่อยไปหมุนเอา โอเค เรียบร้อย ทีนี้ประกอบครับ ล็อก อันนี้จะเป็น2ชิ้น
อ่ะ
ใส่อย่างนี้นะครับ นี่
ให้มันตรงล็อกมันนะพี่เนาะ
ให้มันตรงล็อกนะ
อ่ะ
แบบนี้ กดลงไปเลย นะครับ แค่นี้ แล้วก็วางให้ตรงล็อกของมันเหมือนเดิม นะครับ หลังจากนั้นก็ ปิดฝา เรียบร้อยนะครับ ประกอบง่ายๆ แค่นี้ ทีนี้เราเสียบปลั๊กได้เลย นะครับ ปึ๊บ ทีนี้ปุ่มสวิตช์ ตัวนี้จะเป็นตัวจ่ายไฟนะ เปิด นะครับ เพื่อจ่ายไฟเข้าเครื่อง
ฮะ
ทีนี้เวลาเรากดใช้งาน โอ้โห
ว้าว
โคตรเฟี้ยว นะครับ ล็อกได้เลย นะครับ แบบนี้ แล้วก็ปิดได้เลย นะครับ แล้วก็เบอร์บดเปลี่ยนใหม่ให้ด้วยนะครับ จะเป็นในเรื่องของ ตัวตายูเรกาตัวใหญ่ เป็น micrometric grade นะ
อ่า
ก็ค่อนข้างละเอียดกว่าเดิมเยอะมากๆนะครับสำหรับตัวปรับเบอร์ grind size ตัวนี้นะครับ
ครับ
เลขมากหยาบเลขน้อยละเอียดเหมือนเดิมนะครับ ก็จะสอนวิธีการทำ task zero ไปเลยภายในตัวเนาะ ก็คือเปิดเครื่อง
ฮะ
แล้วก็หมุนหาเลข น้อย ย้อนกลับไปแล้ว ดูว่าตำแหน่งมันอยู่ที่ตรงไหน อยู่ที่เบอร์ 18 ผมก็จะคลายมาอย่างน้อยประมาณสัก 6 เบอร์ 7 เบอร์สตาร์ทที่เบอร์ 4 แล้วกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำ touch zero ไปด้วยเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสเปคเครื่องกันนะครับสเปคเครื่องรุ่นนี้นะครับก็กำลังวัตต์อยู่ที่310
ฮะ
วัตต์นะครับ
ฮะ
เป็นเฟืองขนาด 55 มิล
ครับ
นะครับเป็น เฟืองลายกึ่ง balance นะครับเฟืองรุ่นนี้จะเป็นเฟืองรุ่นใหม่
ฮะ
เดี๋ยวยังไงถ่ายรูปทำคลิปวิดีโอแยกต่างหากให้ดูนะครับว่าลายเฟืองรุ่นใหม่ของมันเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
นะครับใช้คำว่าเฟืองเล็ก แต่บดเร็วตัวนี้บดไม่ช้านะ
อ่า ครับ
แล้วก็เรื่องของรสชาติก็ไปทางกึ่ง balance
ฮะ
ไม่ใช่ balance เต็มตัวมี body ที่ไม่ได้หนักจนเกินไปนะครับ310 วัตต์นะครับตัวนี้เนาะ
อื ม ครับ
โอเคก็จะมีทั้งหมด2สีให้เลือกนะครับสำหรับตัว MIGNON Zero 55s นะครับสีดำกับสีขาวนะครับ
โอเคฮะ
เฟี้ยวๆเลยนะครับอันนี้ unbox ให้ดูเลยนะครับมี2สีสำหรับรุ่นใหม่ฝากไว้ด้วยครับสำหรับค่าย Eureka
ครับผม